ทองชุบ เหลืองงามอร่ามตา แวววาว มีราคา ค่ากุศล หลงเชื่อ ศรัทธา สาธุชน ที่แท้ ตะกั่วลน ล้านมายา ผมเขียนคำกลอนสั้นๆขึ้นมาเพื่อให้สติ แก่ชาวพุทธนะครับ เพราะข่าวคราวเกี่ยวกับพระสงฆ์ประพฤตินอกรีต ไม่อยู่ในศีลกินในธรรม ประพฤติผิด นำความศรัทธาที่พี่น้องประชาชนมอบให้ ไปใช้ในทางที่ผิด นั่นคือไม่ประพฤติตน ในเพศของบรรพชิต อย่างแน่นอนครับ ข่าวข่าวโอ้ไม่อยาก ไม่อยากรับฟัง ทั้งเสียดาย ทั้ง มีความรู้สึกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ทองชุบ เหลืองงามอร่ามตา แวววาวมีราคาค่ากุศล หลงเชื่อ ศรัทธาสาธุชน ที่แท้ตะกั่วลน ล้านมายา มอบให้นะครับทางผู้ที่เกี่ยวข้อง ใครบวชได้ก็บวชบวชไม่ได้ก็สึกออกมานะครับ มันเป็นเช่นนั้นเองเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปครับ